ไม่ต้องร้องนะแม่มา โอ้ เอฟ ซี มาถึงแต่เช้าเลยนะคะ ยาย ยายมา ตุบตั้งเร็วๆตุบตั้งเร็วๆเร็วๆเร็วๆตุบตั้ง ตุบตั้งมาลูกมา ฮะ ตุบตั้งเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ตุบตั้งเอ้ย แม่มาแล้ว ตุบตั้ง ตุบตั้ง มาเร็ว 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 เอาเอ๊ะ เอ๊ะ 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 มาตุบตั้ง ตุบตั้ง ตุบตั้ง มาเร็ว โอ้ย ตุบกับตั้ง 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 <laughs> กินคารถเลย ดูกินคารถเลยมาดู ลองท้องก่อนเดี๋ยวแม่มาให้กินใหม่ อืม
ข้าว
กินลองท้องก่อน ตุบตั้ง ตุบตั้ง ไม่รู้จะเรียกชื่อมันยาว เรียกไอ้ตูบกับไอ้ตั้งเลย
วิ่งหน้าตั้งมาเลยเด็กๆวิ่งหน้าตั้งมาเลย
พากันวิ่งหน้าตั้งเลยใช่ไหม ไอ้หูตูบกับไอ้หูตั้ง กินข้าวกันเร็ว อืม กินลูกกิน
<laughs>
<laughs> ตัวนั้นใหญ่กว่า ไอ้ไอ้ก๋วยจั๊บตัวใหญ่กว่า
เดี๋ยวข้าวก่อน
โอ้กินอย่างอร่อยเลยมันคือกับข้าวคืออะไรอ่ะ
เออ ข้าวคืออาหารเม็ด แล้วก็ข้าว
พ่อฟื้นไม่เห็นเด้
ข้าวมันไก่
อ
ข้าวมันไก่กับอาหารเม็ด
อ๋อเอามาผสมกันบอก
ผสมกัน ให้กินรองท้องก่อน
<laughs>
สายๆก็กินอีกทีนึง เอฟ ซี มาแต่เช้าเลยเนาะ
อืม
มาแต่เช้าวันนี้
เพิ่นเดินทางกลางคืนเนาะ
มาแต่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นักท่องเที่ยวมาแต่เช้า
อ๋อ ไม่ไกลใช่ไหมคะ จะไปต่อใช่ไหมคะพี่ วิน่ารักจังเลยกินด้วยกัน
เดินทางปลอดภัย
อืม ไปต่อที่ไหนคะคุณพี่
วันนี้น่าจะร้อนนะ
อ๋อ ค่ะ สองร้อยกิโล
ไปไหนนะ
ธาตุพนม
มาเปิดร้านให้หน่อยครับ
หึ อืม ตุบตั้งตุบตั้ง
ไม่มีไม่เห็นกุญแจบอกแน่เด้อ ว่าบ่เห็นกุญแจ
ประตูยังไม่เปิดเลยจะ แล้วจะรอใครเนี่ย
อ่ารอกุญแจหาแล้วมันไม่เห็น
รอกุญแจ
อ่าเอฟ
ไม่รู้ว่าอันเหลืองเหลืองอยู่ไหน
ซี จะมาซื้อผ้าทำยังไงเนี่ย
พ่ออยู่กับพ่อบ่ พ่อหมวดฟื้นบ่
ก็ฟื้นเอาไว้แล้วมันไม่เห็นกุญแจ
เอฟ ซี จะมาซื้อของทำยังไงเนี่ย
ไม่รู้เลยเขาว่าว่า
อ่า
ตุบกับตั้งหาน้ำกินเองนะ หาน้ำกินเองอยู่แถวนี้เลยลูกนะ <laughs> อันนี้ไอ้หูตั้งนะคะ ไอ้หูตั้งน้องก๋วยจั๊บ ไอ้หูตกนี่ ไอ้หูตูบนี่ ไอ้เส้นใหญ่ฮะ นี่แม่ทำน้ำกระเจี๊ยบเสร็จแล้ว ทำน้ำมะตูมเสร็จแล้ว เส้นใหญ่ก็มาอยู่ตรงนี้ อยู่กับแม่คำใส ขอบคุณแม่คำใสมากค่ะ เดี๋ยวจะเอาน้ำมาให้ดื่มนะคะแม่ หนูทำน้ำกระเจี๊ยบกับน้ำมะตูม อร่อยอร่อย
อะไรอันนี้เนี่ย
อันนี้อันอาหารเม็ดข้าวมันไก่
มันกินไม่พอเท่านี้เนี่ย
อาหารเม็ด ต้องเอามาอีกเลย
แม่ให้กินกะละมังหนึ่งถ้ากินกะละมังอันเต็มอันนี้น่ะนอน
ทำ ฮะ เหรอ มันหมดแค่นี้หนูเอามาลองท้องก่อน
อิ่มแล้วเหรอไอ้ตัวเล็กอิ่มแล้วเหรอ
ค่ะ อิ่มแล้วเอา
มันหมด
ตัวเล็กอิ่มไอ้ตัวใหญ่ยังไม่อิ่มเหรอ
<laughs> ไอตัวใหญ่ไม่อิ่ม เอาน้องเปรี้ยวหลุดมาอีก โอ้โหถอดปลอกคอเองได้
อ่านมเปรี้ยวมา
ร้องไห้ตามแม่ อ่ะแม่ลายมา มาลองท้องก่อนลูก ลองท้องเดี๋ยวแม่ทำมาให้ใหม่
เขากินหมดแล้ว
ค่ะ แม่ลายมา เอามาลองท้องเฉยๆ อุ้ยแม่ใส่ชุดสวยจังเลย สวยอีกแล้ว
ไม่มีเสื้อผ้าใส่ซักไม่แห้ง
สวยค่ะ
ลาล่าไปซัก
สวยค่ะ สวยมากๆ ก็เป็นบรรยากาศที่ อ่า ตลาดนะคะ ตลาดหน้าเมเดย์ แล้วก็ทุ่งนาลุงพล ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ กับขอบพระคุณเด้อค่ะ ที่รับชมในช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักค่ะ อรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้าฟ้าใหม่
เอ่อ
ปีใหม่แล้วนะคะ
สองตัวนี้
ขอทุกท่านมีความสุขเด้อค่ะเด้
แม่คำใสเมื่อคืนนี้นอนดึกก็เลยไม่ได้เอาข้าวให้กินเลยเมื่อคืนนี้
อ อืม เดี๋ยวหนูจะทำมาให้ใหม่อยู่ค่ะแม่เอามาลองท้องเฉยๆเอามาลองท้องเพราะว่ามันหมดแค่นี้
ข้าวเยอะแยะอยู่ยังอยู่
อืม โอ้ย ตูบกับตั้ง เออ อื้อ บักนี่น่าฮักเด้อ อือหือ บักหลาหูตั้งมันขี่รถเป็นบ่นี่หึ ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถ ขึ้นรถ
ไปเล่นกิน
ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถเมียบ้าน อ้ายหนึ่งเมียบ้าน อืม เมียบ่นี่หึ เมียบ่
<laughs> นานเลย
<laughs> หน้าก็บ่ค่อยคือกันดอกแต่ลายคือกัน <laughs>